สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORn เนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ถามว่า ผมเผลอปิดใช้งาน PlayStore ไปทำยังไงเหรอครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีแก้ปัญหาหรือว่าแก้ไขกรณีที่เรานั้นเผลอปิดใช้งานในส่วนของ แอป Google Play Store นั่นเองนะครับเราจะทำการแก้ไขให้คืนกลับมาใช้งานได้เหมือนปกตินั่นเองโอเคเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับกรณีที่ผมเผลอไปกดในส่วนของเอ่อปิดการใช้งานในส่วนของแอป Google Play Store นะครับผมจะแตะค้างไว้ ไปที่ข้อมูลแอป พอเข้ามาแล้วผม <laughs> ผมเผลอไปปิดในส่วนของการใช้งานของแอป Google Play Store นะครับเผลอไปปิดใช้งานปุ๊บ อ่านะครับ ปิดใช้งาน ตกลง อ่าตอนนี้ผมปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ออกจากหน้าจอนี้ไปที่หน้าจอหลักของเรานะครับคุณผู้ชม คราวนี้นะครับเราจะทำการเปิดใช้งานในส่วนของแอป Google Play Store นะครับเห็นไหมครับว่าแอป Google Play Store หายไปแล้วนะครับ วิธีการทำก็คือเข้าที่การตั้งค่า หลังจากนั้นเลื่อนหา การจัดการแอปหรือว่าแอปเฉยๆก็ได้นะครับก็เหมือนกันตรงนี้ แตะเข้าไป พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับเราก็เลื่อนหาแอป Google Play Store ได้เลยนะครับ อ่านะครับเราก็เจอแล้ว Google Play Store นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับเลื่อนหาในในส่วนเนี้ยในในในหน้าเนี้ยหาไม่เจอนะครับให้คุณผู้ชมมาแตะตรงนี้เลยครับกรณีที่คุณผู้ชมหาไม่เจอนะในส่วนบริเวณเนี้ยนะครับให้คุณผู้ชมมาเลือกตรงนี้คำว่าทั้งหมด แตะเข้าไป นะครับเราปิดการใช้งานแอป Google Play Store ใช่ไหมครับเราก็แตะไปที่ปิดใช้งานแล้วนะครับตรงนี้แตะเข้าไป อ่านะครับแล้วก็นี่ครับ Google Play Store นะครับเราก็ปิดอยู่ วิธีการเปิดก็ง่ายๆก็แตะเข้าไปครับคุณผู้ชมปุ๊บ แล้วมาแตะตรงคำว่าทำงานนะฮะตรงเนี้ยแตะเข้าไป เรียบร้อยครับแค่นี้เองนะครับโอเคออกจากหน้าจอนี้ไปที่หน้าจอหลัก นะครับปิดไปเลยทั้งหมด นี่ครับกลับมาแล้วคุณผู้ชมนะครับผม คราวนี้เวลาเราปิดการใช้งานในส่วนของแอปไอแอป Google Play Store นะครับเมื่อเราเปิดการใช้งานใหม่เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันเก่านะแตะเข้าไปดูปุ๊บ นี่ครับพอเราเข้ามาแล้วมันจะเป็นในส่วนของเวอร์ชันเก่านะครับ วิธีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับแล้วก็นะครับเราต้องเราจะต้องทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เข้าไปที่เมนูสามขีดด้านบนตรงนี้ซ้ายมือแตะเข้าไป แล้วมาเลือกการตั้งค่าครับตรงนี้ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมปัดขึ้น แล้วมาแตะนะฮะตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะครับเวอร์ชัน PlayStore แตะเข้าไป นี่ครับ Google Play Store เวอร์ชันใหม่จะถูกดาวน์โหลดและติดตั้งแล้วก็ตอบตกลง ปึ๊บ คราวนี้ให้คุณผู้ชมรอสักระยะหนึ่งนะครับนะฮะในส่วนของ Google Play Store ก็จะทำการ อัปเดตของตัวมันเองนะครับคุณผู้ชม ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการกู้คืนในแอป Google Play Store นะครับ และนี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหากรณีที่เรานั้นปิดการใช้งานในส่วนของแอป Google Play Store นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ